สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการทำเสกของ Minecraft Pocket Edit นะครับ มาในโทรศัพท์ขั้นตอนแรกให้เราเข้า Play Store เขียนไป Minecraft เขียนไป M I N E C R A F T ครับ แล้วมันก็ขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วนี่นี่ครับนี่อันนี้นี่นี่แล้วเข้าไป นี่ Pocket รูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ไม่ใช่ว่าอันเสียเงินกับไม่เสียเงิน ถ้าเราจะใช้เราใช้อันไม่เสียเงินดีกว่าเพราะว่ามันก็ได้ของเหมือนกันนะเลยครับ อันนี้แบบว่า สามารถเสกของได้เลยนะครับ มาผมจะลองทำให้ดูนะครับ กดโหลดตึ๊ด โอเค นี่คือรูปภาพนะครับ เราก็จะสามารถ เสกของพวกนี้ สมมติของถ้ามีอยู่แล้วสามารถเสกเพิ่มได้ หรือถ้าไม่มีเราก็สามารถเสกให้มันมีได้ มา เรียบร้อย แล้วกดออกนะครับ ลบเลย ต่อไปให้เราเข้า Minecraft นะครับ Minecraft ก็กดแล้วกด Play แล้วอันนี้เป็นเอาเป็นเซิร์ฟไทยแลนด์ที่ผมเล่น งั้นเข้าไปไปทำใหม่นะครับ แล้วก็เอาเป็นโหมดชีวิตรอด แล้วก็ อันนี้ เอาเป็น โอเค เนมมาเป็น เอาชื่อผมแล้วกันนะครับ เราไปเข้าเลย อย่างนี้ พอเข้าไปเสร็จนี่ สมมติว่า อ่า แกะแกะแกะ ตีกันนะครับ โอ้ย เออ แน่ เราได้ เราได้ก้อนนี้มาแค่เท่านี้นะครับ แล้วเราก็ให้เรา กดออก ออกไปเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็ ไม่ไม่ไม่ต้องออกจาก Minecraft ก็ได้ครับแค่ออกอย่างนี้แล้วเข้าไปใน Pocket นะครับ ไปเข้าเข้าไปว่าเข้าไปเป็นรูปร่างอย่างนี้ เห็นไหมครับ และเซิร์ฟที่เราเขียนชื่อเรา มันก็จะมาขึ้นอยู่ในนี้ F L U K E ให้เรากดเข้าไป เท่านี้ พอเราสักพักหนึ่งแล้ว มันก็จะมีให้เราเลือก อันนี้ถ้าอันแรกก็จะเป็นสิ่งของที่เรามีอยู่ เรากดเข้าไปแล้วมีตรงนี้มีแค่หนึ่งอันให้ดู ไอ้ตรงสามสิบห้าไม่ต้องไปดูมันนะครับ ให้ดูอันข้างล่างนี่อันข้างล่างที่เขียนที่เป็นเลขหนึ่งนี่ เราจะอยากได้กี่อัน สมมติว่าอยากได้มา ห้าร้อยแต่ผมไม่รู้จะถึงหรือเอ้ย อ่าสองเอาน้อยๆก่อนกันเพราะถ้าค่าเกินเนี่ยเอาเป็น ถ้ามันเต็มเก้าเก้าเอาเป็น แปด เก้าแล้วกันนะครับโอเค แค่นี้เสร็จแล้วเรากดกดถอยหลังกลับพร้อมเขียนคำว่าเซฟปุ๊บ โอเคนะครับ โอเคแล้วแล้วก็จะเข้าไปด้วยเฮ้ยเป็นหนึ่งอืมโอเคเอ๊ะโอเค อ่ะ โอเคแล้วจะเข้าไปดูกันนะครับนี่ กดเข้าไปปุ๊บเป็นครับนี่ ตรงนี้เราก็จะมีอยู่ แปดสิบเก้าอันแล้วเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีแปดสิบเก้าอันแล้วอ่ะต่อไป ผมจะสอนในเป็นการเสกแบบอย่างอื่น เธอให้กดตรงที่มีจุดสามจุดอยู่ข้างบนตรงนี้เมนูนะครับให้กดเข้าไปอันแรกพอกดเข้าอันแรกปุ๊บนี่ แล้วตัว ไอ ดี มันเห็นให้ให้กดคำว่า B R O W E W S E นี่กดเข้าไปเลยนี่ แล้วแล้วก็จะมีให้เราให้เลือกว่าเราอยากได้อะไรว่าถ้าอยากได้ diamond ก็ นี่คือ diamond โอเคถ้าอยากได้เรากดเข้าไป แล้วให้ดูอย่างเดียวถ้าอยากได้ไหนก็ให้กดสองสองร้อยห้าสิบห้าอันกดถอยหลังกลับไปปุ๊บ พอมันขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็โอเค แล้วก็แล้วก็ให้เรากดอันนะแล้วก็ให้เรากดเข้าเกมเลยนะครับ โอเคกด โอเค นี่แล้วของเราก็จะมาแล้วก็เอาใส่ได้นี่นะครับ โอเคทั้งนั้นผมก็ขอ จบการรีวิวการเสกของเพียงเท่านี้ งั้นเราเอาไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปผมจะ ลองรีวิวเกม เอช โอ เอส นี่ เอช โอ เอส อันนี้นะครับนี่ผมจะลองรีวิวเกมนี้ โอเคถ้างั้นวันนี้สวัสดีครับ